สวัสดีครับผม อยู่กับช่องอุดม channel ครับ วันนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายนครับ ได้ยินเขาว่ามีเห็ดออก เห็ดป่าเขาอังคาร เริ่มออกครับ ก็เลยลองมาหาดู ขึ้นมาก็มีรถเพื่อนสมาชิก หลายคันครับ แต่เห็ดยังไม่น่าจะชุกมากนะครับ ทีมงานเราครับ แดงสายลุย มาดูเขากินข้าวครับ จอดสองหมาย นี่ครับ กินข้าวกินข้าว คือเจียอร่อยเนาะ
ไม่ได้เฮ็ด ถ้าไม่ได้ก็จะไปกินข้าววัดบนุ่น
อ่าแซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลาย
เอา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  เดี๋ยวเดิน หาเห็ดต่อ อยู่แถววัดเขารัตนธงชัยครับ แถวนี้ พอดีเมื่อกี้เราไปจอด อีกที่หนึ่งมามัน เห็นบางๆครับ เดี๋ยวมาดูที่นี่ดูว่า จะพอเห็นเห็ดไหม ติดตามครับ ก็พอมีมีบางๆครับ เห็ด หายากครับตรงนี้ เห็ดยังไม่ค่อยออกไหน โอ้ดอกงามเลยไหนๆ
นี่เคลียร์หาหมูแล้วเร็ว
อ้าว นี่ครับ
นี่ดอกสวยๆ
เออห่างๆครับห่างๆพอได้กินอยู่หากินครับ
ห่างๆพอหาได้กิน ซื้อเขาไม่อร่อยค่ะต้องหาเองค่ะ มันไม่ท้าทาย
คนก็ โอ้นี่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 พี่น้อง น้องพี่น้อง เอ๊ะ
พี่ดอก
นี่ทนกิน
ป๊าดดูพี่ดมได้ไหม
เออ
ดอกอย่างงาม
อู้นี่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 
ดม ดูว่านี่ได้ดูดอกขาวเบลเกิก
นี่ครับ นี่ครับมีอยู่มีอยู่
นี่
เอาเอาคือแล้วคือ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 
นี่
เขียเขียว่าเขีย
นั่นเองใช่ไหม
เหยียบหรือว่านี่
เฮจมูงัวเหรอ
เออ ดอกบานเลย อุ้ยอะไรนี่
เมื่อกี้
มันห่างครับมันออกห่างๆครับ
สามสี่ดอก ก็พอได้
บอลบอลละดอกบอลละนี่ยังไม่มีหมูเท่าไร เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกครับ
มันใครมันมันค่ะ
ไป เห็นอะไรไหมครับเนี่ย อืม ดูครับนี่อีกดอกหนึ่ง สองดอก นี่ครับ สองดอกสามดอก นู่นอีก
คนถ่ายคลิปงำงำ
เอาเริ่มมาแล้ว
หมาน
เริ่มเห็นเห็ดแล้ว
ที่ดมเองเห็นแต่เฮ็ด
นี่ สามสี่ดอกแล้วเด้อมาเอามาเอา นี่
โอ้ยกวนเอ็มกู
นี่ หมานแท้ๆ
ตานั่นแหละเฮ้ยตาเพชรนั่นแหละ
นี่
อู้ดอกงามงามดูดิ
นี่
พี่ติ๋มดอกยังงามเลย ออกเป็นหมู
มันอยู่ในป่าอันนี้เด้อเห็ดเลย ป่าเพชรนี่ สีก็คือกันด้วย
สังเกตเด้อสังเกต
เอาเริ่มเริ่มแล้วครับนี่เริ่มเห็นเห็ดแล้วพี่น้องนี่
นี่นี่
ครับ
นี่ค่ะ
เขาอังคารครับ
เขาวัดรัตนธงชัย
เขาวัดรัตนธงชัยครับบนยอดเขาสูง แต่ยังไม่เยอะครับ
พอได้
พอพอแต่ได้กินถ้าพอแต่ได้เล่ม เดินเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยแหละก็จะเห็นเห็ดนะ ต่อครับหาต่อครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่บนเขานี่แหละ เป็นห่าง ไหนอู้เฮ็ดไหนนะ โอ้โหใบดอกงามแท้ อืม ดอกบานเต็มที่เลย
จี
กำลังจะแก่
แต่ว่ากำลังสวยนะดอกยังแข็งอยู่เลย
นะข้างหลังนะเห็ดแดง
นะ
นู่นนะแม่นมาด้วย ใช่ไหม
ใช่ นี่
อันนี้นะ
ใช่
เห็ดแดงพี่น้อง
เฮ็ดหน้ามอม
โอ้เห็ดน้ำมอม
บ้านบ้านบ้านฉันเรียกเฮ็ดหน้ามอมจ้า โอ้มีกิ้งกือด้วยค่ะมีเจ้าของค่ะ จบแล้วค่ะ ลงไปใน
ต่อครับพี่น้องครับใหญ่หมายครับหมายที่สามแล้วนี่ ลงโมหินลาดครับ นี่ดูดอกนี่ มีเหมือนกันครับมีเหมือนกัน เพราะว่าเห็ดมันออกห่างๆครับ ฝนมันกำลังตกครับอีกจักสองสามวันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับดูดอกนี่ กี่นี่ เห็ดกำลังจะเฒ่า โอ้รอยใครมาตัดไม้เนาะ ต้นแดงด้วย หาครับ ชอบ พอได้ต้มก็เอาดอก นี่ดูดอกนี่ไหมเมื่อกี้นี่ มีดอกเดียวป่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง จะเดินมานะเหยียบไหมล่ะ
โอ้โห นี่ น้อง เถา
ไม่มีใครมาเจอเลย
มีใครมาเห็นด้วยนี่ อันนู้นอันนู้นก็ยังอันนั้นยัง
มันยัง
โอ้โอ้
มันยังไม่ออกอยู่อุ้ยเฮ็ดทานตรงไหนอะเฮ็ดทานหินดอกงามแท้
เอออันนี้เองเถาเปื่อย
เฮ็ดทานหินตรงไหนออกงามแท้ มันนี่มีเพื่อนนี่
ต้นไม้ ยังไม่ได้เขี่ยเรียกก่อน
เออมาเดี๋ยวไปเขี่ยโอ้โห
ครับนะ
เออ จืบ
เราก็ได้พอครึ่งตะกร้าแล้ว
นี่นี่นี่ จืบ
เก็บเอาเก็บเอาแม่
จะมีคนแย่งไหมไม่มีนะ
ดอกอันนั้นเอาอยู่นะอันอันดอกนั้นเอาได้อยู่
เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายอันนี้ก่อน
มันเถาสงสัยเขาไม่ค่อยมาครับพี่น้องครับ
มัน
คนยังไม่ค่อยเข้ามาหาเพราะว่ามัน
เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกมันออกห่าง
ฝนมันเพิ่งตก ฝนเพิ่งมีฝน เมื่อวานนี่หรอวะครับ ดอกมันก็เลยห่างๆปกติมันก็ หลายอยู่นะครับ แต่ห่างก็มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย ไปครับหาไปเรื่อยๆครับ ไปต่อไปต่อ